มัสยิดปุตรายานะคะ สีชมพูสวยงาม ที่นี่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้นะคะ เพราะว่าเป็นมัสยิดใหญ่และคนจะมาเยอะ แต่ที่บ้านเราจะไม่อนุญาตให้เข้าชมนะคะกลัวเดี๋ยวไม่สะอาด คนที่จะเข้านะคะ ผู้หญิงต้องสวมชุดกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องปิดฮู้ดให้เรียบร้อย เข้ามาข้างในนี้ก็ถอดรองเท้าผู้ชายไม่เป็นไรนะคะ เข้าไปข้างในก็เป็นแค่ห้องโถงนะคะ เป็นห้องละหมาดของเขา ด้านนอกก็จะติดกับแม่น้ำปุตตายา ก็คือแค่เข้าไปชมสถานที่นะคะ กว้างใหญ่เชียวค่ะ มัสยิดที่สีชมพูนะคะ ที่ใหญ่โตและสวยงามของอาปุตตายา มาเลเซียนะคะ ถ้าอยู่บ้านเราเราก็คงไม่มีโอกาสได้เข้าไปในมัสยิดแบบนี้นะคะ นี่ก็เข้าไปชมไปดูข้างในก็เป็นห้องโถง กว้างๆให้เข้ามาละหมาดมาทำพิธีกัน ผู้หญิงทุกคนที่มานะคะ ต้องมาเปลี่ยนชุดกันให้เรียบร้อยก่อน